ตัณหามาผูก เมื่อสัตว์ดับ สิ่งหนึ่ง ปรากฏนะครับ สิ่งหนึ่งผู้ไม่ตาย ผู้เห็นชอบผู้รู้ชอบผู้สังเกตชอบก็ปรากฏ ก็หมดอวิชชา ที่ขวางกั้น นะครับ เรายังไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งผู้ไม่ตายนะครับ ผู้เห็นชอบ ผู้รู้ชอบ ผู้สังเกตชอบ ก็ยัง เกิดอยู่ ใน ผืนนาปานกลางเทวดา ที่มีรูป ถ้าเราจะเลือกเกิด ในผืนนา ชั้นสูง ก็คือเทวดา ที่ไม่มีรูป นั่นก็คืออรูปสัญญา อะก็คือไม่ใช้ ลมในที่นี้รูป ในที่นี้ก็ลม ในการปฏิบัติธรรมภาวนา นะครับ เมื่อเราชีวิตสิ้นกายพัง ความตายมาถึงนะครับ อยู่ในอรูปสัญญา ตั้งแต่อากาสายายตนะที่ห้า